โอ้ยผู้ใดนี่คือหล่อแท้นี่
เป็นไงเข้ามาอ่านบ่ทัน
ผู้ใดนี่คือหล่อแต่ว่าในปี สองห้าหกเก้าหรอโอ้ยยังหล่อส่ำเก่าครับโอ้ย หล่อขนาดโอ้ จำได้แล้วครับผมตอนนี้โอ้ยบ่าวเฒ่าแหมจื้อเจ้าของบ่ได้คนนี้ยังคือหล่อแท้วะ ป๊าดคนจังได๋มาหล่อแต่พี่น้องผม
โอ้หมาก็พ่อหมา
โอ้ โอ้ย หมา โอ้ยอันนี้ก็สิเอามา บ่าวเฒ่าสิมาทาบทามนางเอกหนัง
ไปไป
คู่นี้พอสิเป็นได้บ่นางเอกนี่ นี่บ่าวเฒ่า
เฮ้ย
นี่นางเอก <laughs> เออมาทาบทามนางเอกหนังเออค่าตัวนี่สิประมาณ ในมะขามกำสามกำมือว่าซั่น คันในมะขามบ่ได้ก็สิเอาในบักแต้ เออในบักแต้เป็นค่าตัวนางเอกเออ นี่ล่ะเอื้อยของบ่าวเฒ่านี่ล่ะหยอกลาวซื่อๆ <laughs>